กาญจนบุรีเกิดเหตุระทึกรถตู้อัดท้ายรถพ่วง 18 ล้อ ตัดหน้ากะทันหันเบรกไม่ทันโดนอัดเต็มๆ บารมีหลวงปู่ทวดช่วยรอดตายโหง ส่วนรถตู้ชาวเกาหลีพังยับ คนขับโชว์แขวนหลวงปู่ทวดช่วยคุ้มรอดตายหวุดหวิด คนขับมีแค่แผลถลอกเล็กน้อย ส่วนเจ้าของสนามกอล์ฟชื่อดังชาวเกาหลีรวมไกด์แค่รับบาดเจ็บจำนวน 5 ราย ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่บริเวณใกล้ยูเทิร์นกลับรถหน้าปั๊มปตท.ถนนสายบายพาส ตำบลท่ามะขาม อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี เจ้าหน้าที่มูลนิธิพิทักษ์การเร่งช่วยเหลือผู้บาดเจ็บชายหญิงจำนวน 5 ราย 1 ใน 5 รายเป็นไกด์ชาวไทย โดยทั้งหมดถูกนำส่งโรงพยาบาล ทราบว่า 4 รายเป็นชาวเกาหลี และเป็นเจ้าของสนามกอล์ฟชื่อดังตั้งอยู่ในตำบลวังด้ง อำเภอเมือง จังหวัดกาญจนบุรี โดยในที่เกิดเหตุพบรถยนต์ตัวพ่วงหมายเลขทะเบียน 83-5455 กาญจนบุรี ตัวแม่หมายเลขทะเบียน 83-5454 กาญจนบุรี จอดขวางอยู่กลางถนน ส่วนแม่หัวรถข้ามไปจอดอยู่รั้วกั้นขอบทาง ส่วนตรงกลางพ่วงพบรถตู้หมายเลขทะเบียน 1 นหนูชช้าง 3045 กรุงเทพมหานคร อัดอยู่กับท้ายรถพ่วงหมายเลขทะเบียน 83-5454 กาญจนบุรี สภาพด้านหน้าอัดเข้าไปท้ายรถพ่วงพังยับเยิน จากการสอบถามทราบว่านายวิชัย บุรินทร์ อายุ 49 ปี เป็นคนขับมีแค่บาดเจ็บแผลถลอกเล็กน้อย โดยเจ้าตัวถอดออกจากคอมีหลวงปู่ทวดที่ห้อยคอเพียงหนึ่งองค์ และอยู่หน้ารถอีกหนึ่งองค์เท่านั้น โดยบอกว่าองค์นี้ของแท้รุ่นปี 08 เนื้อทองผสมทองเหลือง ส่วนหน้ารถเป็นหลวงปู่ทวดแต่เป็นรุ่นผงของวัดห้วยมงคล นายวิชัยบอกว่าตนเองโชคดีที่ได้หลวงปู่ช่วยจึงรอดจากการตายโหงจริงๆ ส่วนคนขับรถพ่วงสวมเสื้อสีส้มไม่ประสงค์ออกชื่อนาม บอกว่าตนเองก็ขับมาดีๆ จู่ๆมีรถหลังคาสูงเบี่ยงออกมาทางขวา ตนเองจึงเบรกกระทันหันแล้วยกพวงมาลัยออกขวา จนทำให้รถตู้ที่ตามมาชนท้ายดังกล่าวนายสุประโชคพรหมแดงผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามและออกมาจากปั๊มปตท.ตรงข้าม เห็นรถพ่วงเบรกจนควันยางสีกับผิวถนนท่วม ก่อนมีรถตู้ของชาวเกาหลีพุ่งมาชนท้ายดังกล่าว สำนักข่าว Kanchanaburiwest-news รายงาน
ปวดข้อมือ การเป็นยังไงพี่มาไง
ผมก็ขับมาทางตรงเรื่อยๆ
เหรอ
หกล้อมันนั้นมาแล้วมันเบรก
เบรก
เออ
ตัดหน้าเราเหรอ
เบรกแล้วผมก็เบรกแล้วแล้วก็หักออกขวาหน่อยไงพอดีรถมันแห่
อ๋อ อ๋อ
มาฝั่งตรงนี้เลย
แล้วเรามาเร็วมา
ไม่เร็วนะ
เหรอ
นี่กำลังรอเถ้าแก่ส่ง กล้องหน้ารถมาให้
อ๋อ อ๋อมีกล้องหน้ารถอยู่
ผมชื่อสุภโชคครับ สุภาสอสตลานะครับ สตลาสระอุครับ
อันนี้แฟนหลวงปู่อ่ะโชคดีมากเลยนะ
วัดไหนครับวัดไหนครับ
วัดจังให้
วัดจังไห้อ๋อรุ่นไหนครับ
วัดช้างให้ด้วยโอ้โห
ตัวนี้แท้แน่นอน
ครับรุ่นไหนครับรุ่นไหน
น่าจะเป็น 08
อ่
08
ตอนนี้ 08
า นี่
อ๋อไม่ใช่นักท่องเที่ยวครับเป็นเจ้านายญาติเจ้านาย
เหรอ
ครอบครัวเจ้านายค่ะ
อ๋อเขาจะไปไหนอ่ะ
ไปพักที่สนามกอล์ฟครับ
อ๋อแล้วเรามาไงเรามาเจอไงรถเป็นยังไง
ผมเห็นกันแล้วสองคันอีกคันหนึ่งเป็นรถอะไรไม่รู้ข้างหน้านะเขาอยู่เลนซ้ายผมเห็นเขาชะลออยู่ผมก็
อ่า อ่า
ผมก็กะว่าจะขึ้นมาจะแซงเขาอยู่ดีเขาก็ตัดมาปุ๊บเลยผมก็เบรกเบรกปื๊ดเบรกจนเบรกไหม้แล้วอะก็เลยตัดใจหักขวานิดนึงเพื่อจะให้พ้น
อ๋อ อ่า
ดีมันไม่พ้น
อืม แล้วคนในรถเป็นอะไรมากไหมครับ
มีบาดเจ็บเล็กน้อยไม่มาก
อืมอ๋อเป็นชาวเกาหลีทั้งหมดเลย
ใช่ครับเป็นญาติเจ้านาย
โอ้โอเคยังไงมาเรามาไง
คือของผมมาทางปั๊มน้ำมันปตท.ฝั่งใหม่ครับ พอดีรถพ่วง18ล้อจะแทรกเข้าขวา เจอรถตู้ คันหลังคาสูงครับ
อ่า
พอดีหลังคาสูงนะครับ ก็ จะเบรกสุดโก่งครับพอเจอรถ พ่วง18ล้อนะครับ เบียดเข้าแทรก
อ่า
เข้า รถตู้ครับ ครับ ก็เลยเห็นผมเห็นสังเกตควันยางครับควันยางแล้วก็
เออ
ชน หน้าอัดก๊อปปี้เลยครับ
อืม
ครับเกาหลีครับ
เกาหลีมากันกี่คนครับ
ครับ ประมาณ5คนครับ
อืม
มีไกด์1ครับ
อืมอืมมีเจ็บสาหัสไหม
เท่าที่ทราบเป็นมีเจ็บปานกลางแล้วก็เจ็บเล็กน้อยครับ
เออ